ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยกระจ่างสามราศี ต้นธันวา รวยสมใจ มีทรัพย์เพิ่มพูน การเงินดี การงานมั่นคง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร การงานโดยรวมเป็นช่วงที่คุณนั้นจะเริ่มประสบความสำเร็จ หลังจากที่ผ่านมาเหนื่อยเพราะงานเยอะ แต่ผลลัพธ์หลังจากนี้ถือว่าดีและคุ้มค่าอย่างมาก ขอแนะนำให้ทำบุญช่วยเหลือสัตว์จรจัด ถ้ามีโอกาสนำอาหารไปให้สัตว์ หรือบริจาคตามมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์ในช่วงปลายปี จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ส่วนการเงินแม้จะมีรายจ่ายมาก แต่หลังจากนี้จะเริ่มลดลงแล้ว ในช่วงต้นปีจะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เป็นช่วงที่ลืมตาอ้าปากได้แล้ว หลังจากนี้จะเริ่มมีเงินมีทอง ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่บางทีก็เบื่อหน่าย แต่สามารถประคับประคองความรักได้ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปก่อน สอง ชาวราศีกุม การงานช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน และเป็นช่วงที่คุณนั้นอาจจะต้องเหนื่อยกับงาน เพราะมีงานเข้ามาเยอะมาก อย่ากังวลใจ เพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ส่วนด้านการเงินช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโชคลาภเข้ามา หรือเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ผลสำเร็จทางด้านการงานจะออกมาในรูปแบบของเม็ดเงินมากยิ่งขึ้น ดวงชะตาจะเริ่มมีกินมีใช้ ไม่ขัดสนอีกต่อไป ความทุกข์ยากลำบากใจที่มีกำลังจะหมดสิ้น ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักช่วงนี้เริ่มห่างเหิน แต่ช่วงนี้นั้นจะค่อยๆมีเวลาสวีทกัน ดังนั้นบริหารจัดการเวลาให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดมีแววได้พบรักครั้งใหม่ อันดับสาม ชาวราศีพิจิก เป็นราศีที่ดวงการงานมาแบบม้ามืด เห็นเงียบๆ แต่ประสบความสำเร็จก่อนใครเขา ขอแนะนำให้คุณทำบุญ บริจาคหนังสือธรรมะ หรือหนังสือสวดมนต์ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ให้การงานไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา มีความมั่งคั่งร่ำรวย ส่วนด้านการเงินของคุณ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรของตนเอง และช่วงนี้เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองมากยิ่งขึ้น ด้านความรักนั้น คนมีคู่ถึงแม้จะทะเลาะหรือเอาใจบ้าง แต่บอกเลยว่ารักกันไม่มีเปลี่ยน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบหรือได้เจอคนที่ถูกใจ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ